อ่าโอเค
สบับพุ่นเหรอครับ
เอาโรถปะเนี่ย
บัดนี้ข้าขอนบนอบนิ้วนิทูลบาทมาสการ คุณครูบาอาจารย์ผู้สั่งสอนเรียนรู้ อีกทั้งครูบาเฒ่าของเฮาที่เคยเพิงคุณหมู่ญาติพี่น้องก็เคยเยี่ยมเพิงกัน อันว่านานาเพียง บุญคุณที่ใดก้าวขอให้เป็นดาบเงาพระจนแพ้ภาพมารแด่ทอน บาดนี้ข้าจักได้ก้าวแก่นิกรกาบแถลงคำ ขอให้เป็นคำสอนนิสวงแทนคำหอน ขอให้เป็นยาแก่เงานอนให้ซอยเสือนขอให้อมวาดเบากะเหี่ยมเจ้าให้สวงเงา ขอให้เป็นเสาคำเสาคูนเป็นที่เพิงเป็นบันไดกายขึ้นกะเมืองฟ้าสู่สวรรค์ ขอให้เสียงของข้าแหลมไว้เบาแม่น ขอให้นักนวงแน่นเสมอเพียงแผ่นดิน คือจังป่าทวีตังปุ่นแปลงในโลกอย่าได้วีโยกหายง่ายกว่าปิ่นแปลง ให้คนแล่คนลำกระแสธรรมพระเจ้าเก้าขอให้สาวพี่น้องฟังแล้วให้จือจำบอนได้ผิดพลาดพังอย่าเฝ้าด่าพ่อครูสอน จานสาลีเป็นคนตาดกระแตงก่อนลำเลือง ตามธรรมเนียมบอกของลำทำน้องแมงตาบเต้าขอให้พวกหมูเจ้าอภัยให้แก่กับผมแด่ทอน คุณพระพุทธขอให้มาบังลังคุณพระธรรมขอให้มาบังนาคุณพระสังขาลาให้มากุมมาเลี้ยม
สาธุ สาธุ สาธุ
ให้มาเทียมแนบข้างกะโตคาบัดหาลำข้าวอนเบิดถูกกรรมพญาใหญ่บาดาลบริวารมาคบกะเมขลาดวงซอย ผู้ข้าจบขอให้แตกสารให้ไหลปานแม่น้ำแกงบาทผู้ข้าแสดงขอให้ไหลจังน้ำหวังกวงแม่นาที คนทุกทิศทุกทีให้มาฟังลำสัน ทางเวียงจันทน์เมืองหลวงกระดวนละมาทั้งที วัฒนธรรมไทยกำลังเริ่มเสริมก่อนสอนขึ้นไหมเพิ่นเรียกว่าวัฒนธรรมไทยให้เจ้าจำจื้อไว้ไปหน้าอย่าสิลืม เพิ่นนั้นขัดแต่ปืมออกมาแต่ใบลานเป็นนิทานคำสอนขององค์พุทโธเจ้า แด่ทอน
เอ
อันนี้
ออาปรบมือให้เลย
เป็นก่อนไว้ขูครับก่อนเนี่ย
อ่าเป็นเป็นก่อนไหว้ครูที่ลูกเออ
ครับ ออกซักแน่ครับหลับไว้ขู่รถ
เออที่เราได้ก่อนอื่นนี่บอลูก
ก่อนอื่นก็เป็นก่อนท้าวสุริวงศ์ครับ
อ่าเฮาลำไปบางหันนะเนาะเออ
อ่า แมนครับก่อนท้าวสุริวงศ์
อ่าเอาลำเรื่อง ลำเรื่องท้าวสุริวงศ์อ่ะ
อ้าวยกตัวอย่างนะครับเนาะ
เออยกตัวอย่างอ้าวจัวเอานึกก่อนไม่ยังละตอนได้ละ
คิดตอนก่อน
เออเอานึกถึงตอนมันก่อน
อ่าโอเคครับตอนเริ่มต้นครับอันนี้
อ่าอ่าเริ่มต้นเนาะทำพิธทำกรเรื่องสุริวงศ์เออเอา
บาดนี้ยังมีเมืองหนึ่งกว้างเรียกชื่อปิงจานมีพญาพมธาตุกะนังของเป็นเจ้ามีมเหสีเงาพิมพาเทียมพางนางก็เป็นเอกตนเทียมเท้าผู้เดียวยังมีกูมันหน่อยสุริวงศ์เสมอลออันว่าพาพ่อเจ้ากะแพงไว้เกิงตาอันว่าลาซาเจ้าจอมเฮาภูวนาถคิดอยากไปเที่ยวเล่นส่วนกวางไอ้สวงเงาโหกาจิงใบเอาของจุ่มคำมาตีเป่าคอนฟาดของเสียงหาวดังเท้าทั่วนคร
เสียงของ
ตีคองเอิญนางพิมพากับสุริวงศ์มาขับเฝ้าครับ
โอ
ก่อนเนี่ย้
นั่นได้ได้ตอนนี้เป็นบอ
แมนสิไปสมส่วน
โอ้แล้วได้ตอนสมส่วนบอละ
สมส่วนบ่ได้ครับลืม
เอาขอบใจละลายอานอลูกหลานวรวิทย์ทองอรุณผู้สืบสานสิ้นขนอมกลางป่าเขาได้ละเนาะเออ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แม่ครับแนวคอตู้สู้พุ่นอ่ะ
เอามาประเดต่อ